เออ คชาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมของ Simple Chimi เขาจะรับผิดชอบแทนด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ได้โดนเขานะครับ ตบมือให้คชาด้วยนะครับผม แหม แค่ของเลียนแบบนะครับนี่ สี่คนสี่คนคชาอยากโดน โอ้โห อยากให้นี้โดนอ่ะ
อะไรนะน้องมอสมาไม่ทันเปลี่ยนเป็นครีมค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งใคร อีกคน นี่อ่ะใครอ่ะ อ๋อ อยู่เปล่า ไม่อยู่เหรออ๋ออีกคนอีกคนหนึ่งคุณพีคุณพีอยู่ไหมไม่อยู่เป็นซานิ เพราะว่ายืนอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะซานิเข้าไป ซานิเข้าไป
เธอ
เราจะให้สีเหลืองลงโทษนะครับ
เธอ เธอเอาหมวกเก็บก่อนดีกว่า
เราจะให้สีเหลืองลงโทษด้วยการเอาปืนฉีดน้ำฉีดเลยแล้วก็แป้งโรย
หมดแล้ว
อ่าพร้อมด้วยนะแล้วก็เปิดกล้องให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายหน่อย มีของมีค่าออกก่อนนะครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยนะครับตามอัธยาศัยนะคัรับ
เชิญเลยคร บ เออ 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 เฮ้ยได้แกล้งเขาแล้วมาเร็วมาแกล้งเร็วสีเหลืองเออ แล้วอย่าไปแกล้งประชาเขา
อาบน้ำปะแป้งอาบน้ำปะแป้ง
อย่าไปแกล้งประชาเขา
อาบน้ำปะแป้งเรียบร้อย
อย่าไปแกล้งประชาเขาแต่คอประชาไม่ไม่ขาวเลยนะ
โตแล้วอาบน้ำปะแป้งอาบน้ำปะแป้ง
เออเออ โอ้โห
โตแล้วอาบน้ำปะแป้ง
โอ้โห โอเคอาบน้ำปะแป้งไป
เดี๋ยว
เออ
เฟรมนี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเสียแต้มบ่อยเอาเอากับเขาด้วย
จะเอาเขาด้วยเฮ้ยแต่กระชาหน้าไม่ขาวเลยช่วงนี้เอ้ยยังไงเออหน้าไม่ขาวเออ
ดูเฟรมดูเฟรมโอ้
เออ เออโอ้ โห โอ้โหเต๋าเต๋าโอ้เต๋ามาเต็มเต๋าเต๋า
เต่าที่สะใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มัน มันเป็นการหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีระหว่างหัวหน้าทีมครับผม แหมเป็นไง นี่ไงนี่ไงหัวหน้าทีมสีเหลืองครับแหม หยามเกียรติหัวหน้าทีมสีเทานะฮะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เป็นการล้างแค้นที่นานมากครับผม
เอ๊ะ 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 แล้วมีการวนอุปกรณ์ด้วยนะมีการวนอุปกรณ์ด้วยนะเออ
สนุกอ่ะ
เอาเอาลงโทษครั้งเดียวกัน
โอ้ยเฟรมเฟรม ไอ้เฟรมแกล้งเพื่อน
มา จับไว้จับไว้จับไว้จับเฟรมไว้
เอาจับไว้จับไว้
จับเฟรมไว้ใครบอกสำนึก
มันแกล้งสีตัวเอง
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ลุมเลยนอนลงไปนอนลงไป
คนเดียวคนเดียว
เอา
คนเดียวพวกเรา
ลง
บ่อสำนึกบ่อสำนึก
นี่ ไง
คนเดียวอ่า
ไม่สำนึก
ไม่สำนึกทำทีมแพ้เนี่ยไม่สำนึก
เออ โอเค ทีมแพ้
ไม่สำนึก
เออ
แกเนี่ยมันรู้จักสำนึกรักเพื่อนตัวเอง
เออ อ่า
โดนอย่างเงี้ยมันสมควรแล้ว
ต้องทำร้ายเพื่อนทำไม
อ่าโอเค
เอาพวกเราปรบมือ โอเค สำนึกไหมเล่า พอแล้ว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 
เฮ้ยโหเบนจามินบัตตัมดีกว่าเพลงแก่แล้ว
เป็นที่หล่อจังเลยอ่ะ
เออ ช่วงต่อจากนี้ไปก่อนที่เราจะเข้าสู่ฟุตบอลบิ๊กแมตช์นะครับผม
ใช่แล้วครับพี่กิวครับเรายังมีโชว์พิเศษพิเศษครับที่เตรียมมาให้กับพวกเราครับครอบครัว F ของเราทุกๆคนนะครับ ต้องบอกว่า โชว์ในครั้งนี้นี่นะครับ เป็นการซ้อมนะฮะ
ครับ
ที่ออฟฟิศ True Manager ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เรียกว่าซ้อมกันหนักมากบางคนไปจะรู้นะครับว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังไม่กลับกัน
ทำไมครับ
นะฮะ
ซ้อมอย่างขยันขันแข็ง
รถไฟฟ้าหมดครับก็เลยนอนที่ออฟฟิศแล้วก็ตื่นพรุ่งนี้เช้ากลับ